สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ สวัสดีนะคะ กุมภาพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีสิงห์กลับมาแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคิดถึงกันหรือเปล่า <laughs> อ่ะเรามาดูภาพโดยรวมนะคะ ชาวราศีสิงห์เดือนกุมภาพันธ์จะเป็นอย่างไรภาพโดยรวมนะคะ พี่หมอจะไม่เปิดยาวนะคะ เปิดสั้นๆ สี่ห้า นาทีนะคะอ่ะเรามาดูกันว่าภาพรวมของชาวราศีสิงห์กุมภาพันธ์เป็นอย่างไรนะคะ กุมภาพันธ์ชาวราศีสิงห์นะคะรจนากระสังทองอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง มีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว้าวุ่นใจเป็นได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเชื่อมั่นในตัวเอง และพอและพร้อมที่จะรับฟัง และพร้อมที่จะรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น และมาปรับใช้ก็จะประสบความสำเร็จ และจะเป็นผลงานที่ดีมากนะคะ สื่อโซเชียลสื่อออนไลน์นะคะ จะโดดเด่นในช่วงนี้ความสวยความงามโดดเด่นนะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ เป็นไพ่พระขันธกุมารนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงคนที่มีสติปัญญาดีนะคะ แต่ประสบแต่ประสบการณ์น้อย นั่นหมายความว่าชาวราศีสิงห์เดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยมีเกณฑ์อะไรที่ที่เหมือนต้องทำใหม่เริ่มใหม่กับบางสิ่งบางอย่างนะคะ เหมือนกลับไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่กับบางสิ่งบางอย่าง เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวกับเรื่องใหม่ๆ ตำแหน่งใหม่งานใหม่ด้วยนะคะอ่ะหรือสถานที่ใหม่ เอออ่ะยังพูดไม่ทันขาดคำสถานที่ใหม่มาและเรื่องที่น่ายินดีข่าวดีนะคะ การเดินทางไปที่ใดหรือการโยกย้ายนะคะ หรือมีคนมาเยี่ยมเยียนหาคุณก็เป็นไปได้นะคะ ยิ่งพูดยิ่งรวย ยิ่งพูดยิ่งประสบความสำเร็จในช่วงเดือนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใช้การสื่อสารใช้วาจาของใช้การสื่อสารและวาจาของคุณให้เป็นประโยชน์นะคะ มีเกณฑ์ได้อะไรใหม่ๆ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปที่ใหม่งานใหม่อย่างที่พูดเมื่อกี้เลยนะคะและมันเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ แค่ขอให้คุณตั้งใจและเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในศักยภาพของคุณ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันว่าความรักเป็นอย่างไรนะคะ เรื่องการเงินดีนะคะ มีเกณฑ์เงินเข้าหลายทาง แต่คุณก็ต้องระมัดระวังอยู่ในความรอบคอบในเรื่องเงินด้วยนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องความรัก เดือนกุมภาพันธ์นะคะ ความรักเป็นอย่างไรความรัก ความรัก โอ้โห หลั่นล้าเลย มีความสุขกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ มีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ ตัดสินใจได้เฉียบขาดชัดเจนว่า เอ๊ะ เราจะเอายังไง เราจะทำอย่างไร คบดีไหม หรือว่าตัดสินใจแบบไหนในเดือนนี้นี่ชัดเจนดีนะคะ ไพ่สุดท้ายแต่ระมัดระวังเรื่องการทะเลาะวิวาทหรือมีปากเสียงกันนะคะอืม อย่าทะเลาะกันนะ ขอให้ enjoy ขอให้มีความสุขนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ส่วนคนโสดระมัดระวังด้วยนะคะ enjoy กับชีวิตเราจะดีมาก อย่าไปทะเลาะกับใคร หรือว่าอย่าไปแย่งชิงใครนะคะ ถึงจะดีกับคุณในช่วงนี้นะคะ อืม มันมีภาวะของความสุขและการแย่งชิง เพราะฉะนั้น เอ่อ ให้ระมัดระวังแล้วกันนะคะ จะสุขแบบไหน หรือว่าจะแย่งชิงอะไรเนี่ย อืม ระมัดระวังนิดนึงนะคะ ไพ่พญาสุครีพอยู่ใต้สำรับมันบ่งบอกถึงภาวะของความเจ้าชู้กลุ้มกลิ่มนิดนึง อืม เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังในพลังงานนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูซิว่าแล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีสิงห์นะคะ พี่หมอไม่ได้ใช้ไมค์นะคะ หวังว่าจะได้ยินกัน ชัดๆ <laughs> บอกด้วยละกันนะคะ อืม อ่ะ เรามาดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีสิงห์นะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ เป็นเวลาแห่งการเรียนรู้การเดินทางนะคะ อะไรอะไรมีการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยน หรือว่า เอ่อ เลื่อนตำแหน่ง หรือว่าพัฒนาในส่วนของการเติบโตตามขั้นตามบันได แล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะคะ เพราะฉะนั้น ช่วงนี้เหมาะแห่งการเรียนรู้และเริ่มอะไรใหม่ๆ เพราะฉะนั้นก็หมั่นศึกษาหาความรู้นะคะ การเดินทางการต่างประเทศโดดเด่นมากในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ เอ่อ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ฝากติดตามกันด้วย แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ